กันด้วยค่ะวันนี้เราก็อยู่กับเกมผู้เสกไคเกม Roblox แล้วก็วันนี้ผมจะมีข่าวดีอยู่ประมาณ เอาเป็นข่าวร้ายก่อนแล้วกัน เอ้ยเอาเป็นข่าวดีก่อนข่าวดีก็คือตอนนี้ไบตกแจกฟรีทุกคนทั้งเซิร์ฟก็น่าจะรู้แล้วนะคะ หลังจากเขาอัปเดตตัวโซมาหลังจากไม่นานปั๊บเขาก็ได้ทำการอัปเดต ให้ตัวของมาฮิโตะนะคะสามารถที่จะเล่นฟรีได้แล้ว ก็ทำให้มันน่ายินดีฮะ ส่วนข่าวร้ายก็คือ ทุกคนในเซิร์ฟเล่นมาฮิโตะ ได้แหละฮะ ใช่ฮะ ทั้งเซิร์ฟแม่งมันเล่นนะหามาฮิโตะหมดเลยฮะ ซึ่งนั่นจึงทำให้ เราเล่นอะไรก็ตามฮะเราจะเจอแต่มาฮิโตะทั้งเซิร์ฟหรือไม่ได้บางคนก็คงอาจจะไม่ได้เล่นมาฮิโตะละฮะ แต่ เชื่อกูแม่งมีคนเล่นด้วย ก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะ ข่าวดีอีกข่าวหนึ่งนะฮะ กูบอก 1 2 3ข่าวดีอันถัดไปก็คือมาฮิโตะร่าง2มีทั้งหมด4 skill แล้ว skill ที่1ก็ ไปก่อน แล้วก็ท่าที่2แล้วก็อันนี้อย่างหนึ่งคืออันนี้เราใช้ไม่ได้นะสลับร่าง2แต่ถ้าเป็น ulti ตอนเวล1ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะสามารถเปลี่ยนได้ แบบ จับหัวกระโดดแล้วก็ ท่าที่3วิ่งมาแล้วก็แกวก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 ชนแล้วก็ท่านี้สามารถเปลี่ยนได้ถ้าเราอยู่ข้างๆกำแพง ขึ้นไป นั่นแหละ ท่าเกียน แล้วก็ต่อไปก็คือการ parry หรือก็คือการบล็อกนั่นเอง เดี๋ยวกูจะให้ดูว่ามันโกงขนาดไหน เดี๋ยวลองเอาเป็นหมู่ก่อน ลองดูหมู่นะ มาหมู่ ก็ คือให้ยิงเยอะ damage ยิงน้อยแต่กูบอกแล้วอยู่ตัวเดียว เรียบร้อยหัวระเบิด อ๋อกระตุกกระตุก ก็ในท่านี้ฮะ ก็คือถ้าศัตรูมันยิงเราจากระยะไกลอย่างเช่นประมาณตรงเนี้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้มาก็คือแบบถ้าศัตรูมันยิงโดนเราอะไรก็ช่างฮะ มันจะตายทันทีฮะใช่ฮะ แบบไม่ว่ามันยิงเราจาก10,000 เมตรแล้วก็จะทำการว้ามาข้างหลังกับต่อยหลังมันทันทีฮะ ถ้าเป็นสองคนก็แตกเหมือนกันฮะ แล้วถ้าเป็นสามคนล่ะ แพรรี่ มาแล้วอันหนึ่งเพียง เกือบแตกฮะ ก็คือถ้าเป็นแบบ ก็คือถ้าเป็นไอคนสามคนฮะ ได้ฮะแต่ถ้าสี่คนคือจะไม่ เอาเฮ้ยทำไมมึงแตกวะแล้วมึงก็หลุดออกนอกแบบไป ไป อีกเออดี ไปกินไก่สันเตียน ไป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  คุณนายดู มานี่เลย